ฮะจะแบนอะไรฮะ
มาเปิด มาแล้วเกม2ครับ เป็นเกมเมื่อกี้นะเป็นทีมของหมูตันนะหมูตันนำไปก่อนนะ ที่1-0นะเป็นการพลิกชนะของทีมหมูตันนะ
ครับผม
มาครับเลือกเกม2ครับ แบนฟลอเรนติโน่ครับ ทีมมาได้จังลุงนะ
ไม่รู้จะเป็นกอเบอร์แบนหรือว่า
เขาชื่อหมูตันจริงๆเหรอครับเขาไม่ได้ชื่อหมูตุนแล้ว
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ หมูตุ๋นมันเขียนอีกอย่างมันพิมพ์อีกอย่างหนึ่งนะฮะ
อ๋อครับ
มันตั้งใจจะพิมพ์หมูตุ๋นนั่นแหละแต่ว่ามันพิมพ์ผิด
พิมพ์ผิดนะ
แล้วฝั่งลีเจียนนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นฝั่งลีเจียนจะแบนอะไร
เปลี่ยนฝั่งครับสลับฝั่งครับ
โอ้ยจิบกาแฟก่อนแม่ง ชิวมากเลยไอ้เหี้ย
แล้วคุณเป็น
แล้วไม่แบนเหรอฮะเนี่ย เขาหลับหรือเปล่าหรือว่าเน็ตหลุด
เปล่าครับช็อตนี้ แบนซิกครับ นึกว่าหลับครับช็อตเมื่อกี้ คีร่านะ มาแล้ว first pick ของทีมมาได้จังถูกครับ
จะเปิดป่าเลยหรือเปล่า
เรียกมาเป็น ตอนนี้ล็อกอยู่ที่อาริครับ เพนอีกแล้ว
ลูอี้หลุดนะฮะ
อาริสนะฮะอาริสนะฮะ
จะมีใครเล่นหรือเปล่าฮะลูอี้
โอ้โห ลูบี้ตัวอะไรหรือครับคุณเฟิร์สที่จะให้ลูบี้เล่นฮะ
ถ้าเป็นตัวอื่นหลุดนี่ ไม่รู้ครับแต่ว่าผมคิดว่าตอนเนี้ย
ก็เล่น เป็นเดินแบนนะฮะ
ถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นโค้ชนะผมจะให้เอาช้างเนี่ยมา mage นะแล้วก็เอา ลูอี้ไป roam นะคิดว่านี่ work นะ work มาก โอเมนเนี่ย offlane นะ เหมือนจะสอนเชิงหรือเปล่า
โอ้โห มาแล้ว หมูตันนะโอ้โหเป็นพี่ เพนกับเวเลสเหรอฮะ มาล็อตอีกแล้วเหรอครับ อันนี้เขาเล่นโกลบอลหรือเปล่า
น่าจะ normal ban นะฮะ ถ้าเลือกมาอย่างนี้
normal เหรอฮะ ถ้า normal นี่แย่เลยนะฮะ โอ้โหล้อเลี้ยวอะฮะ โอ้โหเขาเล่นตัวที่แบบถึกนะฮะฝั่งของวาเฮจังดุงนะ
แบนไปแล้วนะฮะไม่ใช่แบนนี้เรื่องนี่หว่า
โอ้โห นี่ โอ้โหมาล็อตอีกแล้วเหรอครับ
จะเปิด carry เลยหรือเปล่า
เหมือนเขาจะเล่นมาล็อตเป็นอย่างเดียวเหรอครับฝั่งนู้น
มาลอดชัวร์กว่าไงฮะผมคิดว่าน่าจะมาลอดชัวร์กว่า
เขาน่าจะมั่นใจในมาล็อตของเขาใช่ไหมคุณเฟิร์น
มาลอด offlane นะเอ้ยหรืออลิสป่าหรือเปล่าฮะจะเป็น meta ใหม่
โอ้โหอลิตานะ
ไม่แน่ใจนะฮะ
เดี๋ยวเนี่ยจะพี่
จะเลือกอะไรมาโอ้เทล
เชลแวน โอ้โห
เหมือนจะกดมาให้ ตบหรือเปล่าฮะ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นเวเลสกลางนะฮะ
ตอนนู้นเขายังไม่เปิด อะไรนะครับเวเลสกลางนะครับ
ใช่ฮะเพราะว่า น่าจะเอาเพนป่าเวเลสกลางแล้วก็ เทลนี้น่าจะเป็นของสโตบนะฮะ
ของสโตบแล้วครับเทล
ใช่ครับเพราะว่าเขาบอกเห็นเขาบ่นว่าเขาไม่อยากเล่นเมนนะฮะ ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนให้เขาไปเล่นแครี่
นะครับ เขาบอกแครี่เขาโนหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ครับเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุด รองจากป่าเลยนะฮะ อาจจะแบนลูอี้อีกเหรอฮะเพราะว่าเขาก็ล้มไปแล้วนะ ผมนึกว่าโง่นะฮะ
ลูอี้เขาโดน nerf ไปอย่างผมไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะ
เขาไม่ได้ nerf เยอะฮะเขา nerf แค่แบบไม่ให้มัน ใช้ skill กับตัวโกงได้ เราไม่กินยาไม่อมจะแบนอะไร
เหล้าไม่กินนะ ยาไม่อมโอ้โหชื่อฝั่งนู้น
เอากิน เหมือนผมเลยนะฮะชีวิตจริงผมก็เป็นอย่างนี้แหละ
ถ้าฝั่งนู้นเขามีแต่เทพครับ แต่ผมว่าเขาขาดมาเทพหนึ่งนะฮะ
หาเทพคนไหนฮะ
โนว่าครับโนว่าฮะอาเทพ
โอ้ อย่าฮะอย่า
อีกคนหนึ่งฮะ
เอ่ยนามเขาโดยไร้เหตุนะฮะ งั้นคุณจะ
เหรอครับโทษที
คุณ <laughs> คุณนี่ ไม่รู้จักอาถรรพ์แต่แล้ว หากพูดถึงชื่อเขาโดยไม่มีเหตุนี้
อเลสเตอร์ฮะ
จะโดนอาถรรพ์นะฮะ
อาถรรพ์เลยอ่ะ
อาถรรพ์นะ คุณจะต้องพบกับภัยพิบัติ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรคุณก็จะเจ๊ง
โอ้โห เวลามีไม่ได้เลยฮะ
ใช่ครับผมเคยชี้
มาเลยครับแจ็คของสโตปหรือเปล่าครับ
อ้าว
เฮ้ย
เขาจะโชว์แก๊งจริงๆนะฮะเนี่ย
เอาเลยครับ ถ้าหยิบแจ็คมาสโตปบีไลท์เล่นโลมแน่ฮะ
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะความแม่นของเขา
ผมบอกเลยนะช็อตนี้ จะเป็นยังไงกัน ขนาดลงแรงยังเล่นหนักเลยครับผมบอกเลยยังคิดหนักนะอุ้ยช้างโอ้ย
ช้าง
ช้างของสโตปเหรอครับสโตปจะโลมหรือเปล่าช็อตนี้
น่าจะเป็นช้างของอาลีเอสนะฮะ ถ้าเดาไม่ถูกนะ
ไอ้เอสอีก
ถ้าเดาไม่ผิด แล้วก็
อันนี้คอมนี้เขา ลงรายการแข่งด้วย
น่าจะใช่นะฮะเพราะว่า
โอ้โลก อันนี้คือ line up ลงตัวแล้วใช่ไหมคุณเฟิร์สเขา
ใช่ครับ
ลงตัวแล้ว
เห็นเขาก็มาทาบทามให้ผมไปเล่นแต่ว่าผมก็ไม่อยากเล่นนะผมอยากเป็นโค้ชมากกว่านะ
คุณอยากเป็นโค้ชมากกว่านะครับ
ครับผม ช่วงนี้แต่แรงก็แพ้บ่อยเขาเลย
ถ้าคุณเป็นโค้ชผมว่าทีมจะภัยพิบัตินะฮะผมบอกแค่นี้นะครับ
ไม่ไม่ใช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 ่
คุณทีมคุณจะเล่นแต่บัตเตอร์ไฟครับเออเลอร์นะฮะถ้า
ใช่ครับ
คุณเสิร์ฟเออโค้ช
นี่ถ้าผมได้ลงนี่บัตเตอร์ไฟมันต้องมาตัวแรกเลย ไอ้นั่นน่าจะกดเป็น
นี่นะเนี่ย
น่าจะกดเป็น
มาดูครับพี่สุดท้ายของทีมของหมูตันนะ
มันจะยังกดยีน่าหรือเปล่าโอ้ย
แก๊กครับเอ้ย
เรียบร้อยโอ้โหกูเดาผิดนะ
เป็นช้าง โอ้โหสโตบเล่นแก๊กครับ เฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
แผนอะไรครับเนี่ย
ผมเดาผิด
แผนยุคเก่าแน่เลยครับคุณเฟิร์ส
ได้ไงเนี่ย
เป็นชักหน้ากลางนะครับ offlane เป็นเชวิเนตนะเป็นเวเลสนะ แก๊กครับเป็นเล่นของสโตวิลไลนะครับอาลีเอสนะครับเล่นเป็นเชลแอนนานะ
ครับผม
อ้าวยังสลับครับ หมูตุ่นนะครับหมูตุ่นจะเล่นเชลแอนนานะฮะ
สลับไปทั่วเลยฮะตอนนี้คือกูไม่ได้ว่างมานั่งอ่าน
โอ้ย
อะไรอย่างงี้นะครับผมมึงอย่าสลับบ่อยดิไอ้เหี้ย
ใช่ครับสลับอะครับ
นะตอนนี้ฝั่งของ ดิเจียนนะมหาเทพจังหลงอาริสนะฮะเสียดาวไม่เสียหายเสียดาวไม่เสียดาย เล่นมาหลอดมาเทพแอไฮเตะ เราไม่กินยาไม่อมมาเล่นลูก มหาเทพไตใส อีกนิดนะฮะ มาดูกันนะ
โอ้โหครับโอ้โห
เป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เป็นบุญตานะครับที่จะเล่นในทีมห้องซ้อมนะครับสโตวิไลท์นะครับ เล่นกักนะฮะเล่นโลมครับ ดูยากครับหาดูยากครับ ถือว่า ดูยากมากครับคนนี้ เป็นการคาดเดาที่ยากนะถ้าเขาเล่นโลมเนี่ยครับฝั่งนู้นจะแบบเลยครับผมบอกแค่นี้
เรียกได้ว่าเล่นได้หลากหลายนะฮะทีมของลีเฮลบอลเนี่ยเล่นได้หลากหลาย
ถือว่าเป็นผู้เล่นเล่นได้หลายตำแหน่งมากครับ
น่าจับตามองนะคนนี้
แต่ตำแหน่งละตัวนะ
<laughs>
<coughs> หยอกครับหยอก
เอาเกิดมานะโอ้อย่างนี้โดนแบนจากโปรลีกแล้วนะเนี่ย
นะฮะ
บอกมันนะว่าตอนนี้อย่านานนะเมมจะเต็มนะ
แข่ง เหมือนเขา set item มากันเหรอครับแข่ง5 คนเลยนะ
อ้าว
มีการหยุดเกม
สีแดงหยุดนะฮะ
ของฝั่งของ
ไอ้กันหลุดแน่เลยฮะไอ้กันหลุด
สีแดงฮะ
เดี๋ยว จะเข้าไปสัมภาษณ์ดีไหมไม่ดีกว่านะฮะ
เราสามารถกดเดินการต่อได้ไหมคุณเฟิร์ส
แต่เรากดเขาน่าจะด่าเรานะฮะเฮ้ยเขาเริ่มแล้ว
เขากดแล้วเราไม่ต้องยุ่งแล้วครับ มาครับต่อครับเรื่องเกมครับ
โอ้ หนึ่ง
มาแล้วครับมาล็อต เสียดาวไม่เสียดายนะครับ เล่นมาล็อตครับ
ดูฮะ เหมือนเจมิเนตจะเข้าได้ก่อนนะฮะ
มาแล้วครับนำมาครับเจอเจมิเนตครับเจมิเนตเล่นเวสครับ
ดูดูดูฮะดูดู
มาแล้ว
สโตบิไลท์ฮะ รีทำอะไรดึง
สโตวิไลท์
ดึงนี
ดูครับโอ้โหดึงโอ้โหเปอร์เซ็นต์ครับสโตวิไลท์ครับช็อตนี้ครับ
่ ดอกแรกก็
โอ้โห
ประกาศ
100%จริงๆครับตัวนี้แก๊กคนนี้
ศักดาไปแล้วฮะ
สุดจริงครับผมบอกเลย มาแล้วครับมาเลนล่างครับสโตวิไลท์จะเป็นการกดดันใน carry เป็นหลักนะฮะ โอ้โหแต่บนนี่
อีกแล้วฮะ
ศึกแห่ง
อีกแล้ว โชว์ขู่ไป2รอบแล้วนะคนนี้
เอาแล้วครับ ดูบี้นะเล่นช้างนะครับ จะมีคนแบกเหรอครับผมดูจังหวะนี้ครับ รูบี้จะไม่มี damage เลยนะ เกมนี้
ผมคิดว่าตอนนี้ภาระที่หนักอึ้งน่าจะตกมาอยู่ที่เพนแล้วนะฮะ
ไม่ครับผมว่าจะอยู่ที่เนี่ยสโตบิไลครับ
เอาตัวไปไร
ถ้าเขาดึงไม่โดนแพ้ครับ
ไอ้มีการวงการวาร์ปนะฮะ อ๋อเหมือนจะเป็นเพื่อนเก่ากันนะฮะ นี่โอ้โห
นี่ครับโอ้โห
3 รอบ
ตีนะครับ นึกว่าดึงโดน
ผมจับภาพเขามา3 รอบแล้วนะฮะ
แต่จะได้ดึงไม่โดน
3รอบนี่ยังไม่โดนสักรอบเลยนะเนี่ย อ้าวแล้วลง
ตอนนี้อัตราการดึง 0%นะ
มาล่าง4ตัว มาล่าง4 ตัว
มาแล้วครับมาได้ที่เลนล่าง
ไอ้แชมป์แชมป์ว่าไง
มาถึง 4ครับ
แชมป์
โอ้โหอาลีเอสเหมือนจะโอ้โหรู้ทันนะ
โอ้โห นี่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 ดูดูดู
มาแล้วสโตบิไลท์ดึงจะดึงหรือเปล่าสโตบิไลท์
นี่ ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ดึงโดนได้แน่ผมบอกเลยถ้าดึงโดนได้แน่ โอ้ยถือว่าความคิดฉลาดอยู่นะ
มาเพนก็ลงมานะฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับสโตบิไลท์สโตบิไลท์ครับ ยังดึงเชิงดึงเชิงเพนพุ่งเข้าไปนะครับจอนี้
ฟืบตุ้ม อุ้มอุ้ม
อ้าวโดนตันดักหน้าเรียบร้อยครับเพนเข้าไปคนเดียวอย่างนี้ตายครับโดน
อ้าว เรียบร้อยตายฮะ
first blood นะเอาอีกแล้วครับสโตบิไลท์ทีนี้
โอ้โห
เป็นการ hook ที่จะ ไม่อยากจะเชื่อครับ
โอ้โหลูบี้ฮะ
โอ้โหคุณเฟิร์สการ hook ของสโตบิไลท์เมื่อกี้หรือเปล่าฮะ
ไม่ทันได้ดูฮะเมื่อกี้ผมมัวแต่
มาแล้วครับเจวิเนต
ส่อง
เอาหูดึงสวยครับดึงครั้งแรกครับ
อุ้ยโอ้โหดึง โอ้โห
ดึง5 ครั้งโดนครั้งเดียวครับ
ป้าบ
มาแล้วครับโดดฟันไปหนึ่งทีครับโอ้โห
เรียบร้อยโอ้ยมาหลอดอีกแล้วฮะ มาหลอดโอ้โห
เสียดายแต่เจวิเนตดึงเชิงให้เพื่อนได้อยู่
ปาด อุ้ย
มาแล้วเพื่อนถอยเพื่อนเอาโอ้โหแต่เจอโอ้โหตายเหมือนเดิมครับ
เรียบร้อยฮะ
โอ้ยมาแล้วครับสโตบิไลท์สโตบิไลท์ถอยครับถอยครับ
ดูเดือดมากเลยนะเกมนี้
โอ้โหดึงอีกครับคุณเฟิร์ส
เมื่อกี้
อัตราการดึงเขา6ครั้งโดนครั้งเดียวครับ
อันนี้แค่ต้นเกมฮะอันนี้แค่ต้นเกม
สุดยอด เนี่ยนะฮะ
late game หนักกว่านี้อีก
ตอนนี้อัตราการดึง อยู่ที่ 1.1000 แล้วฮะ
ดึง6 ครั้ง
1% เท่านั้นฮะ
ดึง6ครั้งโดนแค่ครั้งเดียวเองเลยฮะ
ใช่ครับ6ครั้งโดนครั้งเดียวครับผมนับเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อฮะ
เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มากฝีมือกันนะฮะ6 ครั้งโดน1 ครั้งฮะ
เล่นได้หลากหลายนะคนนี้ไม่อยากจะพูดถึงแต่ดูการดึงเช็คเอาไม่มีฮะไม่มีการดึงเช็คให้เราดูนะ
ไม่มีครับไม่มีเช็คครับผมบอกเลย เอาความมั่นใจครับผมบอกเลยถ้าไม่เห็นตัวไม่ดึงนะฮะแก๊กตัวนี้ผม
เอาละเดิ นเช็คเลยฮะ แล้วเป็นไง
เมื่อกี้ผมเห็นตอนไฟนะครับ เขาบวกกันอยู่ตรงพุ่มนี้พุ่มกลางนะเขาดึงไปตรงพุ่ม L ขวานะฮะ
อ๋ออลิส โดนนะฮะ ตาย
อ้าวโหอาลีเอสพลาดนิดเดียวตาย
อีกแล้วฮะโอ้โห ดึง7 รอบเลยนะ
โอ้โหดึง7 รอบครับโดนครั้งเดียวอยู่เลยฮะ
<laughs> คงสถิติไว้จริงๆนะฮะเล่นยังไงก็เล่นอย่างนั้นฮะไม่มีเปลี่ยนจริงๆครับคนนี้
ตายเขา มาแล้วครับเหมือนจะโดนครับลูบี้ครับ
รักษามาตรฐาน
โดนไฟไปหนึ่งทีโดนฟันไปหนึ่งทีครับ
อ้าว เอาเหมือนเพนจะอ้าวเรียบร้อยฮะ
เจมิเนต อุ้ยโอ้โหโดนครับ ครับ โดนตันอีกโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหหมูตันนะ
อีกแล้วนะฮะเหมือนจะเมื่อกี้นี่
ตัวแล้วหมูตัน
เขาพลาดนะเมื่อกี้เขากดเหมือนจะกดผิดหรือเปล่าแล้วดูเลนล่าง
นะเจมิเนตครับ
ดึงเอ้ยโอ้โห
จะโดนได้ด้วย
เมื่อกี้ดึงโดนฮะ
เอ้า
โอ้โห
เลนล่างครับ เมื่อกี้โดนไหมครับคุณเฟิร์ส
โดนฮะเป็นการดึงที่ลงตัวมากเลยครับผมโอ้โห
โอ้โหมีการได้บนครับมีการได้บนเกิดขึ้นครับโอ้โหมีการปิดป้อมเลยฮะ
แล้วดูทำอะไรต่อไหม
ปิดป้อมไม่ให้ป้อมตีนะฮะโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรฮะ
อุ้ย เรียบร้อยตายเลยนะฮะ เมื่อกี้เขาดึงโดนประมาณ เขาดึง8 รอบนะเอ้ยดึง9 รอบโดน2 รอบนะฮะ
โอ้โห วัสถิติยังคงที่อยู่นะฮะแล้วรอบหนึ่งโดนหนึ่งฮะ
ใช่
ในการรอบโดนสองอยู่นะถือว่า
นี่ฮะโอ้โหดึง 10 รอบฮะ10 รอบโดน2 รอบฮะ
10 รอบ โอ้โห10 รอบแล้วฮะ
10 รอบเลยครับเมื่อกี้นี้
คุณใส่คุณเฟิร์สได้จับจ้องเป็นพิเศษเลยนะผมดูทรงนะ
ใช่ครับผมโอ้โหอยากรู้สเต็ปการดึงของเขา เขาเล่นยังไงทำไมถึง
คุณชอบจับ pro player เหรอคุณเฟิร์ส
ครับผมอยากแบบผม
มาแล้วโอ้โหแหวกกลางครับช็อตนี้แจ็คครับโอ้โห ยืนอยู่สองคนดึงแหวกกลางมาครับ
เมื่อกี้โมได้ปรับภาพ ไม่ทันได้ดูเนี่ย
ถ้าไม่โปรจริงทำไม่ได้นะครับคุณเฟิร์สตอนเมื่อกี้ผมบอกเลย
เอาแล้ว
มาแล้วครับโอ้โหดึงโอ้โห 11 ทีครับ
เรียบร้อยฮะ ตายฮะ ไม่น่ารอดนะฮะ
ใน 12 ทีครับโดนอยู่สองรอบอยู่เลยมาอีกครับป่าบินครับ
เอาแล้วเอามาทำไมนี่ มาทำไมนี่ เอา
หมูตุนแข็งหมูตุนโดน
อุ้ย
ไม่หมูตันพูดผิดครับหมูตันเราชื่อหมูตันเราเรียกชื่อผิด
เอาไงกู โอ้โห
โอ้โหอลีเอส
สวย
ยิงฟรีโอ้โห
โอ้ช้างป่าตัวนี้ดุดันมากฮะดุดัน
โดนอีกแล้ว เหลืออาลูบี้ครับมาแล้วครับเจวิเนต
จริงฮะเอาเจเบเนตลงมาแล้ว ลงมา เอา
เปี้ยงครับโอ้โหแข็งโป๊ครับโดนดึง
โอ้โห โอ้โหสวยงามมากฮะ
แล้วโอ้โหตายครับเรียบร้อย
สวยงามจริงๆ
นี่ครับเป็นผมบอกเลยครับถ้าไม่มีเจวิเนตทีมจะเล่นแย่มากเลยครับผมบอกเลย ตัวชูโรงของทีมเลยนะคุณเฟิร์ส
ดูไปแล้ว ฮะยังไงโอ้โหได้
รู้ไหมฮะ นี่ฮะเนี่ย
ขาป้อมนะฮะ
คุณ คิดว่าเจวิเนตเขาเล่นดีไหมครับคุณเฟิร์ส
เล่นดีฮะเล่นดีฮะ นี่
เล่นดีนะฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดเอาเจมเมื่อ2 ปีนี้
มาอีกแล้วครับ
เอาเจมเมื่อ2 ปีที่แล้วมาเล่นนี่
มาอีกครับ
บอกเลยว่าไม่ไหวนะฮะ
เฮ้ยคุณอย่าพูดถึงอย่างนั้นสิครับ
ไม่ได้นะไม่เอา
ตอนนั้นเขาไม่ออกจากป่าเขาเล่นป่าครับแต่ก่อนเขาเล่นป่าคุณอย่าพูดอย่างนั้นนะ
เขาเล่นป่านะฮะ ผมนึกว่าเขาเล่นเมด
แต่ก่อนเขาเล่นป่า เขาเล่นป่าแล้วเล่นเมดครับแต่ก่อนนะ
เฮ้ย
ลองเขาเล่นป่ายุคแรกสิครับคุณเฟิร์สถ้าคุณดูแต่ก่อนคุณก็จะรู้นะจริง
เขามาไกลหรือเปล่าผมคิดว่าเขามา
ถ้าโดน เข้าป่านี่คือไม่ออกจากป่าอีกเลยนะ คุณเฟิร์สฮะ คุณเจเวเดตแต่ก่อน มาแล้วครับแก๊กดึงรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้
อุ้ย โดนฮะโดน
มาหูรอบนี้โดนครับ
โดนฮะ
โอ้โหดูสวยครับดูสวยโอ้โห
โอ้โหยอมให้เครดิตคนนี้จริงๆอะ
โอ้โหถือว่าเป็นการเล่นแก๊กที่ฉลาดครับช็อตเมื่อกี้ ได้ป้อมครับ โอ้โห โดน3 ครั้งแล้วคุณเฟิร์ส
<laughs> 3 ครั้งเลยนะ
มาแล้วรอบที่4ยิงเดินไปต่อปาดยิงโอ้โหยิงฟรีโอ้โหตัววิไลโดนฟัน
ปาดเรียบร้อยไม่น่ารอดนะฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยตายนะฮะอุ้ย
ตายแน่นอนครับ เพนมาแล้วโอ้โหมาแล้วครับ
แล้วเพนมาอีกแล้วฮะ เจ้าเดิมนะคนนี้เจ้าเดิมเลย
หมูตันครับ ปาดไป 1 ทีครับปาด2โอ้โห
แล้วกดอย่างนั้น
ทำอะไรมาล็อตไม่ได้เลยฮะ
ตายหมดนะฮะผม
มาแล้วครับทีม
ว่าน่าจะตายหมดนะฮะ ตอนนี้ช้างมา
มาแล้ว
ช้างมา
มาแล้วครับมาแล้วครับรูบี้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 ครับช้างโอ้โหชักหน้า
ช้างมาแล้ว ช้างมา โอ้โห ดึงเย็ดเคโอ้โหโดนอีกแล้วฮะ
โดนมาแล้วครับตัวบิไลดึงครับโอ้ดึงเข้าป้อมสวยครับดูด
โอ้ยดูด อื้อหือ
ดูดจุ๊บตัวดูดจุ๊บตัวอ้าวโดนโอ้โหโดนไล่ป้อมครับ
โดนหยุดป้อม
โอ้โห ตัวบิไลผมเซ็งเลยครับไม่ได้คิวอ่ะมาแล้วครับป้อมกลางจะได้หรือเปล่าของอาร์ดีเอสครับโอ้โห
ดูดีกว่าฮะนี่คนนี้เพื่อนผมฮะคนนี้เพื่อนผม
มาแล้วครับโอ้โหจิมนี่ครับโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรโอ้โห
อันนี้นี่ผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าคุณแชมป์นี่ มือถือเขานี่ไม่ค่อยอำนวยนะฮะ
อะไรนะฮะ
คุณแชมป์ คุณอาลีเอสเนี่ยมือถือเขาไม่ค่อยอำนวยในการเล่นนะแต่เขาก็ยังแบบ
ทำไม
เล่นได้ฝีมือที่โหดมากเลยนะ รอให้เขาได้เล่นแบบมือถือดีๆบอกเลยว่า
ใช่ฮะมาแล้ว
การันตีความโหดนะ
มาแล้วครับโอ้โหเข้ามาอย่างนี้ครับสโตวิไลครับ
ฮะโอ้โหไม่รู้เขามาทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้ทำอะไรนะ เมื่อกี้ <laughs> ช็อตเมื่อกี้นี่ต้องขออัดไว้หลายรอบเลยนะวันนี้ หาดูยากนะฮะ น้ำตาเล็ดเลยเย้
ไม่ครับ เป็นการผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่าครับเมื่อกี้แหลกน่าจะแหลกนะครับผมว่า ถ้าไม่แหลกก็ไม่มีใครทำได้หรอกครับผมว่าเมื่อกี้ จะแหลกแหละผมดูทรงแล้ว ถือว่าเขาจะสีแล้วเลยผมว่าเขาแหลกแหละ
<laughs> อันนี้เหมือนไม่ได้วิเคราะห์เกมนะวิเคราะห์การเล่นของตัวไปไลคนเดียวเลยนะ
ไม่ใช่ฮะ ตอนนี้เขาโดนดึงโดนไปอยู่4 ทีนะผมนับแล้วฮะ 4 ที
ตักทั้งหมดกี่รอบฮะ จำไม่ได้แล้วนะฮะ
ไม่รู้กี่รอบแล้ว
เพราะเขาดึงไปเยอะแล้ว
ไม่รู้กี่รอบนับจังหวะดึงนับจังหวะดึงโดนอยู่ฮะเราจะไปนับนั่นเลย
เดินนี่ฮะเดินคนเดียวอีกแล้วฮะดูฮะ ดู โอ้ย
โอ้โหไม่ให้สักตัว มาแล้วครับแก๊กยังไงแก๊กดึงตัวไหนแก๊กดึงแท้งอีกแล้วครับ
ดึง ไหม ดึงไหม โอ้โดนโอ้โหมาหลอดอีกแล้วฮะ
โอ้โหแครี่พวกปอไม่ชอบครับแก๊กออก
ตายหรือเปล่าฮะอย่างนี้โอ้โห เรียบร้อยฮะ
มาแล้วครับไดอย่างนี้โอ้โหแก๊กดูสวยแก๊กดูสวยแต่ทีมยังไงเทนมาอย่างนี้โอ้โหเทนทำอะไรได้ไหม
โอ้โหฝั่งเขาสวยกว่านะฮะ
โอ้โดนไดป้อมอย่างนี้
เรียบร้อยโดน
ซวยผมบอกเลยซวย โอ้โหโดนเก็บไปถึง4 คนเลยฮะ
จังหวะไหวป้อมที่สุดยอดมากเลยนะฮะ
เหลือหมูตัดเดียวฮะ เป็นการปิดป้อมมาที่ดีนะ ผมว่า
เอาละ
ที่หยิบป้อมมาดีมากนะ ทำให้ได้ง่ายมากขึ้นนะ
ใช่ครับ ผสมผสานกับมาลอด ได้อย่างลงตัวนะฮะ ยิ่งกว่าเอสเปรสโซ่ผสมอัลปูชิโน่นะฮะ ตอนนี้นี่คุณแชมป์นี่ยังไม่เสีย ก็เรียกว่าอะไรวะเฮียไอ้นั่นไอ้น้ำแข็งอะไอ้แช่
ยังไม่เสียแข็งครับน้ำแข็งครับแข็งตัวเองฮะ
เขายังไม่เสียแข็งเลยนะฮะ
ถ้าจะเรียกเป็น item นะ item เรียกว่า แข็งโป๊ครับจำชื่อไม่ได้เลยฮะ
แข็งโป๊กฮะ
มาแล้วครับตัวบิไลท์จะดึงเช็คไหม
อ๋อ
ตัว
โอ้เช็คฮะ
บิไลท์โอ้โหเช็คอะไรไม่เช็คไปเช็คพุ่มนูนนะ
เช็ค อ๋อ อันนี้ว่าไม่ได้นะเขาเช็คฮะ
เขาน่าจะระแวงครับว่าฟ้าแหละผมดูทรงแล้ว
นี่เล่นตึก อวตารสวยนะคนนี้
ถ้าผมรู้สึกว่าเขาจะไม่ดึง carry เลยนะตัวบิไลท์เขาเลือกจะดึงแท้งอย่างเดียวเลย
เขาต้องเอาแทงก่อนนะจะได้ไม่มีตัวยืนนะฮะ
อ๋อมันเป็นแผนของเขาแหละฮะ
เป็นแผนของเขา แต่ว่าคนอื่นไม่ได้
นี่ฮะดึงแน่ รอดูนะครับรอดูเลยฮะเขาดึงแน่ครับ
ดึงไหม
อ้าวเหมือนจะเชิงกันอยู่ครับ
อ๋อเขาโซน
เลือกที่จะเปิดมังกรนะ
ในเพื่อนเอามังกร
ฝั่งของมูตันนะ
ไว้เป็นหนึ่งคันตีน
มาแล้วครับ ทั่วที่จังดุเดินห้าเลยนะ เดินห้าคนเอาลาแล้วครับคนสวยครับลูบี้ครับ โอ้โหแต่เขาเป็นตัวลาวนะครับเอาลงยากครับ
ไอ้ใครแม่งคันเฮ้ยโอ้โหดึงเช็คอีกแล้วฮะ
ตอนนี้เงินนำอยู่ที่ ไม่ถึงพันแล้ว1,000นะ1,000 เดียว ดูตัววีไลท์เป็นหลักครับตอนนี้
สูสีฮะเกมนี้
ทั้งเกมฮะ ตัวยังนับได้อยู่ที่4 ครั้งอยู่เลยฮะ
แต่เหมือนทางป้อมนี่
ตัววีไลท์ยิงตัว
ฝั่งเฮลบอลจะนำนะฮะ
เรียกว่านำอยู่หนึ่งป้อมเนี่ยแต่ตอนนี้เลือกที่จะไปดันล่างแล้วไม่มีใครดักกันเลย
ป้อมแล้วก็มังกร
น่าจะเสีย มาแล้วครับ เหมือนจะรู้ว่าจะเอา dark ครับ เหมือนจะรู้ครับเหมือนจะรู้
ด้านล่างไฮเตะดันฟรี
มาแล้ว ไม่ครบนะครับถ้าเลือกเปิดไฟชนะแน่นอนครับเป็นผมนะครับผมจะเลือกเปิดไฟเพราะไฟเตะอยู่ล่างครับแต่ตอนนี้ถ้าเปิดช้าครับ
โอ้ดึงโดนฮะ โอ้โห โดนอลิส
ช้าครับ อ้าวทีมไม่เข้าครับ
อ้าว ทีมหนีฮะโอ้โห
ซวยครับสโตวีไลท์บอกกูซวยฮะ
ปล่อยสโตบอยู่คนเดียวนะ
โอ้โห เหมือนเล่นไม่สื่อสารเลยฮะครับเมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนไม่สื่อสารกันเลยฮะ อีกคนนึงกลับครับอีกคนนึงไปดันไปบวกครับ
เข้าคนเดียวนะน่าสงสารเขา
แต่เป็นผมจะ เมื่อกี้น่าจะเอานะเป็นผมผมก็เอานะฮะ เพราะเขามี4-5นะเราชนะอยู่แล้ว ไม่มีตัวทำ damage ถึงให้เตะเลยนะ แล้วครับเจมิเนตเลือกจะเปิดแล้วครับเจมิเนตโอ้โห โอ้โหช้างหน้า โอ้โหตีไม่เข้าเลยครับคุณเฟิร์ส
โอ้โหตายหรือเปล่า
เอาแล้วครับเข้าเข้าโอ้โหชัก
อึ๊บโดด ปาด
ช็อกมาอีกโอ้โหอาลีเอตายเอาดึงเข้าป้อมอย่างนี้โอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับตัวแล้วเพนได้หนึ่งคนครับ
โอ้โหเอาแล้วดึงมาอีกแล้ว สวยฮะ เพนสวยฮะเพนสวย
ได้มาให้จังดุโอ้โหอุ้ยเพนครับ
อุ้ย มาอีกแล้วฮะ อ้าวตายเองแน่นอนฮะจังหวะนี้งานกูว่าแล้ว
ตอนนี้เพ นครับ โอ้โหหมูตับโอ้โห เขาดึงโดนถึง6 รอบแล้วครับสโตบิไลท์
6 รอบเลยนะฮะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะเนี่ย
6 รอบเลย ถือว่าดึงได้เยอะอยู่นะ
ครับผม
มาแล้วครับเจมิเนตบอกใครตัวน้อยๆนั่น เอาแล้วครับสโตบิไลท์ดูไม่ดูอะไรนะฮะ
มาแล้วสโตปมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี
ดึงโอ้โห
่
นิดเดียวครับนิดเดียว
จัดจ้านจริงๆนะคนนี้
นิดเดียวเลยฮะ
หวังให้เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายนะฮะเพราะว่าเมมนี่ กินไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไป render วิดีโออีกนะฮะ
โอเค
หรือว่าเราจะไม่ตัดนะฮะเราจะอัพไปเลยแล้วค่อยมาตัดวันหลังให้ผู้คนได้ดูกัน
อัพไปเลยนะคุณเฟิร์สอัพก่อนแล้วค่อยลบคลิปเลยครับคุณเฟิร์ส
ครับผมและตัดเสร็จค่อยมาลบคลิปแล้วก็ลงใหม่ แล้วจะมีใครเข้ามาดูเรา
คุณอัพโหลดไปก่อนแล้วค่อยลบ
ยังไงฮะ เหมือนจะโซ
โอ้ดึงเชียงกันนานมากครับ
แย่งกัน เหมือนจะต้อง
สองทีมนี้เขาเล่นนานกันตลอดเลยฮะเขาไม่มีแบบ เกมไวเลยนะฮะ ผมไม่เคยเห็นเกมไวเท่าไหร่นะ
เหมือนจะเปิด Dark Slayer แล้วนะ ทางฝั่งนั้นจะรู้ตัวหรือเปล่า
เหมือนสโตวิไลท์โอ้โหดึงนิดเดียวครับไม่โดนอีกแล้วฮะ
มาแย่งดิแย่งไหม
นั่นแหละ
เพนมา
มาแล้วครับเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับเดินเข้าใส่โอ้โหเจมิเนตอีกแล้วครับโอ้โหเจมิเนตอีกแล้วครับทั้งทีม
ทันหรือเปล่า อุ้ยโอ้โห สุดยอดจริงฮะ เอาเรื่องมากเลย
ครับทั้งทีมไม่ช่วยเจมิเนตเจมิเนตกูคนเดียวก็ได้เจมิเนตกูคนเดียวก็ได้ครับโอ้
โอ้โห
หมดนะฮะหมดเลยครับผมบอกเลยครับเหลือที่ตัวเดียวครับ
เอาเรื่องจริงฮะคนนี้ ร้ายกาจนะฮะ
ไปดันนะเพื่อนไปดันหมูตันบอกกูเองโอ้โหเรียบร้อยครับเป็น ตายหมดทีมเลยฮะ
จบเลยหรือเปล่าฮะฝั่งนั้นไม่มีเกิดทุกคน
ช็อตนี้
จบเลยหรือเปล่าฮะ คิดว่า
จบชัวร์ครับไม่ทันนะไม่ทันนะเกิดไม่ทันแน่ๆ
เรียบร้อยนะฮะ จบกันไป
ไปครับชัวร์ครับ 100% นะชนะ 2-0 ครับทีมของหมูตันนะ โอ้โหมีการเข้าไปหยามเขาด้วยนะโอ้โห
มีวงมีวาร์ปนะฮะ
โอ้โหไม่จบมีวาร์ปสักหน่อยโอ้โหวาร์ปปั๊บเล่นโดนเข้าไปเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
จบไปที่ ไฟเดียวเลยครับเพราะจิมเนียอีกแล้วครับโอ้โห คุณเฟิร์สคุณคิดว่าจิมเนียยอด
2-0นะฮะ เราจะเข้าไปสัมภาษณ์นักแข่งนะฮะ
ผมว่า ไปอีกรอบครับไปแล้ว